ไปต่อกันที่การเมืองของญี่ปุ่นนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะประกาศปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่เปลี่ยนตัวกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับโดยหวังจะดึงคะแนนนิยมให้กลับคืนมาครับ นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะแถลงวันนี้ครับว่าเขาปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ด้วยความมุ่งมั่นเพื่อเรียกคืนความไว้วางใจจากประชาชนครับโดยจะดำเนินนโยบายต่างๆให้ประสบความสำเร็จและจะมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับนโยบายปากท้องของประชาชนอย่างเช่นการจ้างงานครับ การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 4 ของอาเบะแล้วนะครับนับตั้งแต่รับตำแหน่งเมื่อปลายปี 2555 โดยในจำนวนรัฐมนตรีทั้งหมด 19 คนมีคนใหม่ถึง 14 คนครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เข้ารับตำแหน่งครั้งนี้มักจะเป็นคนมากประสบการณ์จากพรรค LDP หรือพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือไม่ก็เป็นคณะรัฐมนตรีในชุดก่อนๆครับ สำหรับรัฐมนตรีใหม่ที่คุมกระทรวงสำคัญๆนั้นก็มีทั้งนายอิซึโนริโอโนเดระรัฐมนตรีกลาโหมทาโร่โคโนะรัฐมนตรีต่างประเทศไซโกะโนดะรัฐมนตรีมหาดไทยโทชิมิสึโมเทงิรัฐมนตรีเศรษฐกิจและชุนอิจิซูซูกิรัฐมนตรีโอลิมปิกครับ การปรับครั้งนี้ก็มุ่งปลดพวกสายอนุรักษ์นิยมสุดขั้วครับแล้วก็เก็บคนที่คร่ำวอดในเวทีการเมืองไว้หลังรัฐบาลเผชิญเรื่องอื้อฉาวและก็ความผิดพลาดหลายครั้งทำให้คะแนนนิยมของอาเบะตกลงอย่างหนักล่าสุดนี้เหลือไม่ถึง 40% ต่ำที่สุดตั้งแต่รับตำแหน่งครับ สำหรับโอโนเดระอดีตรัฐมนตรีกลาโหมนั้นได้รับมอบหมายให้กลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้งแทนโทโมมิอิเนดะครับรัฐมนตรีกลาโหมหญิงคนแรกที่ลาออกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ในกระทรวงปกปิดรายงานจากทหารเรื่องสถานการณ์อันตรายขณะปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในซูดานใต้ส่วนโยชิฮิเดะซุงะโฆษกรัฐบาลนายทาโร่อาโซะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังและนายฮิโรชิเงะเซโกะรัฐมนตรีการค้าทั้งหมดนี้ยังคงดำรงตำแหน่งเดิมนะครับขณะที่ฟูมิโอะคิชิดะอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศที่ถูกมองว่าเป็นตัวเก่งนายกในอนาคตถูกย้ายไปรับตำแหน่งระดับสูงในพรรค LDP ครับ